เมื่อก่อนคนจะบอก you are what you eat
ใช
แต่หลัง่ๆอะจริงๆแล้วอะคุณ you are what you absorb คุณน่ะจะเป็นสิ่งที่คุณดูดซึมช่วงหลังๆอะทางสายวิทยาศาสตร์งานวิจัยต่างๆอะเขาจะพูดในแง่ของลำไส้มากขึ้นการดูดซึมในลำไส้อะมันสำคัญแล้วมันก็เกี่ยวไปกับทั้งหมดเลย
ดูดซึม เออ ใช่
บางทีคนมองอาหารในมุมแบบใหญ่มากเป็นแค่ภายนอก อย่างสมมติตอนนี้เป็นเทรนด์เรื่องโปรตีนใช่ไหมคนก็จะมองว่าเอ้ยโปรตีนช่วยเรื่องแบบกล้ามเนื้อเป็นแบบรูปลักษณ์ภายนอกความสวยความงามอย่างเดียวเหมือนที่พี่เดียบอกแต่จริงๆหมายว่าระบบข้างในอะอย่างโปรตีนอย่างเงี้ยจริงๆเป็นทั้งฮอร์โมนเป็นทั้งเม็ดเลือดเป็นแบบส่วนประกอบเล็กๆที่มันเรามองไม่เห็นด้วยอะมายเลยรู้สึกว่าการที่สารเราเนี้ยมันจะดูดซึมเข้าไปได้มันก็ต้องผ่านลำไส้
อืม เออ เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องนี่แหละการดูดซึมอ่ะสำคัญมากเราอ่ะเข้าใจว่าเหมือนเรากินอาหารเป็นชิ้นเนื้อเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดคือสิ่งที่เป็นสารอาหารต่างหากที่ถูกดูดซึม
ที่จะเอาไปใช้จริงๆ
ใช่แล้วเข้าไปดูแลในร่างกายไปซ่อมแซมไปฟื้นฟูไปบำรุงต่างๆมันคือส่วนที่เป็นของสารอาหารเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เหมือนว่าโอเคทุกวันนี้เรากินอะไรเข้าไปอ่ะแล้วมันมีสารอาหารมากน้อยแค่ไหนแล้วลำไส้เราสามารถดูดซึมได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือคีย์ต่างหาก
เออ พออาหารเราย่อยเนาะมันก็ผ่านแบบเข้าสู่กระแสเลือดอะแล้วก็ไปทั่วร่างกายอยู่ด
อืม ถูก
ี